สวัสดีครับ Na mo ไฟซิ่งพัทยานะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับยาริสปี สองพันสิบสอง นะครับอ่าโฉมนี้นะครับ พอแต่ง daylight ออกมาหน้าตาดูหล่อมากเลยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น daylight ทรงคล้ายๆ กับว่าอ่าคล้ายๆกับ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับอ่าอันนี้จะเป็น daylight อาร์ จี บี นะนี่ daylight งานสร้างหมดเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ผ่านโทรศัพท์นะ แล้วก็จะเป็นวงแหวนแบบกัดลายข้างในนะครับ นี่กัดลายแบบนี้เลยนะโคตรหล่อเลยนะนะเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนสีให้ดูนะครับ ก็นี่ควบคุมผ่านโทรศัพท์แบบนี้เลยนะครับ กดเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะ ใช้งานทั่วไปผมก็แนะนำให้ตั้งเป็นสีขาวไว้แบบนี้นะครับ เอาไว้ออกเที่ยวหาออกงานอะไรพวกนี้ครับ แล้วค่อยตั้งเป็นไฟวิ่งๆแบบนี้นะนี่ทำคลิปที่ไรหมาหอนทุกทีเลยวะครับนี่พอเป็นไฟวิ่งก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอ้หล่อ คันนี้จบไปในราคา หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ก็จะได้เป็น daylight งานสร้าง อาร์ จี บี แบบนี้นะ แล้วก็ได้โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ขนาด สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ทำวงแหวนให้เรียบร้อยนะครับ วงแหวนพ่นโคมดำส่วนไฟเลี้ยวข้างบนก็ทำเป็นครีบแบบนี้นะครับอ่าได้ประมาณนี้นะ พี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเพจเข้ามาคุยได้นะครับ ผมแปะลิงก์เพจไว้ที่ใต้โปรไฟล์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ